THINK's Update วันนี้ครับเราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตลาดในวงการอสังหาในปี 2562 นี้กันนะครับ โดยในปีนี้ครับต้องมาจับตามองในเรื่องของตลาด resale ครับคุณผู้ชม เพราะว่าแนวโน้มการเติบโตของตลาด resale ในปีนี้เนี่ยจะเพิ่มจากปีที่แล้วพอสมควรเลยนะครับ แล้วตลาด resale นั้นจะมีความน่าสนใจยังไง แล้วเราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับตลาด resale นี้ได้จากที่ไหน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ โดยรูปแบบรายการของเราในวันนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ THINK's Update เนี่ยเราจะมีการเชิญแขกรับเชิญนะครับมาพูดคุยกันในรายการครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของบริษัท Bangkok Citismart จำกัดนะครับ จะมาให้คำตอบกับพวกเราครับ คุณขยนตันติชาติวัฒน์ครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณขยนตันติชาติวัฒน์แล้วนะครับ หรือว่าคุณอาร์ตนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกว่าคุณอาร์ตละกันนะครับ
ได้ครับ
คุณอาร์ตครับคือบริษัท BC เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในวงการอสังหาน่าจะรู้จักบริษัทนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมขอถามเผื่อคุณผู้ชมละกัน ถ้าใครที่แบบอาจจะเพิ่งเข้ามาสนใจวงการอสังหานะครับช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าบริษัท BC เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับอะไรครับ
ครับBC นะครับ เป็นที่รู้จักกันสั้นๆว่า BC ชื่อเต็มของเราก็คือ Bangkok Citismart นะครับ
อืม
ก็อยู่ในวงการมากว่า 14 ปีละนะครับ
ครับ
เป็น agent นะครับคนเรียกว่าเป็น agent ที่แนะนำในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใจกลางเมืองแนวรถไฟฟ้า BTS MRT นะครับ ทั้งลงทุนนะครับ หรือว่าซื้ออยู่เองนะครับ ซื้อหรือฝากขายฝากเช่านะครับ
อืม ครับ
ก็เราพร้อมดูแลนะครับ
ครบเลยจะซื้อจะขายจะเช่าได้หมดเลย
ครับ ครับเรียกว่าเป็น
ครับผม
total solution ของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ
อืม ทีนี้ผมรู้มาว่าบริษัท BC เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือของdeveloper ชื่อว่า AP เป็น developer เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งในเมืองไทยเนี่ยนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดนึกว่า
ครับ ครับ
BC ดูแลเฉพาะโครงการของ AP หรือเปล่าครับ
จริงๆ ไม่ใช่นะครับ เราดูแลทุกโครงการนะครับ เรามีคอนโดมิเนียมเนี่ยของ
อืม
Top Developers ในประเทศไทยเนี่ยตลอดแนวรถไฟฟ้า MRT BTS เนี่ย cover หมดเลยทั่วกรุงเทพครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมจะขอย้อนกลับไปที่ประเด็นตอนแรกที่คุยกับคุณผู้ชมไว้ว่าเรื่องของตลาด
ครับ
resale ในปีนี้ครับเป็นตลาด resale เนี่ยเริ่มเป็นที่จับตามองมากขึ้นเหมือนกับว่าการเติบโตของเปอร์เซ็นต์ของตลาด resale ในปีนี้ถ้าจากปี 61 มาถึงปี 62 เนี่ยเริ่มเติบโตมากขึ้นคนเริ่มสนใจมากขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็เป็นที่รู้กันว่าโซนเพลินจิตชิดลมเนี่ยเป็นโซนที่มีราคาคอนโดมิเนียมแพงที่สุด
อืม ครับ อืม
ที่ดินคือแพงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
ครับ
ราคาคอนโดเปิดขายใหม่ในปี 2018 เนี่ยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 330,000 ต่อตารางเมตร
อืม
ในขณะที่ Resale อยู่ที่ 201,000 เท่านั้นเอง
ครับ อ๋อคือโหราคาต่างกันค่อนข้างเยอะ
ราคาต่างขนาดนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าทำไมคนถึงสนใจ
อืม
Resale มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
Resale ไม่ได้มีแค่เฉพาะโครงการที่เปิดมานานเป็น 10 ปี Resale ในที่นี้มีตั้งแต่
ครับ
1 ปีนะครับถึง
อืม
3 ปีถึง 5 ปีขึ้นไป
ครับ
คือเรามีการ
อืม
แนะนำลูกค้า
ครับ
อย่างเหมาะสมว่าความต้องการของคุณเนี่ย ต้องการคอนโดมิเนียมในราคาไหน
อืม
กับ Product ที่ launch มาแล้วประมาณระยะเวลาแค่ไหนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
ครับก็คือใครต้องการสินค้าหรือว่าห้องประมาณไหนปีไหนอาจจะแบบย้อนไป3ปี5ปีหรือ 10ปีอันนี้แล้วแต่
ครับ ก็
ว่าราคาเนี่ยมัน
มีครบครับ
จะ ถูกกว่าปัจจุบันแน่นอน
ขึ้นอยู่กับปีที่ launch
อ๋ออยู่ปีที่ launch ด้วย
developer ไหน launch ปีไหนมาก็แล้วก็ product segment ด้วยมียกตัวอย่างของsegment
อืม
ที่ เรียกว่าเป็นที่ต้องการมากที่สุดของคนไทยดีกว่า
segment ไหนครับ
นะครับ segment นี้เราเรียกว่าเป็นsegment high class
อืม
high class ที่อยู่ที่ราคา 100,000 ถึง 150,000 บาทต่อตารางเมตร
อ๋อต่อตารางเมตร
ถือว่าเป็น segment ที่ popular ที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
เพราะคนมีกำลัง
เป็นคนทำงานอะไรพวกนี้นะฮะ
เป็นคน ทำงานที่เริ่มเก็บออมได้ระยะหนึ่งแล้วต้องการมี
ครับ
property เป็นของตัวเอง
อืม
นะครับหรือว่านักลงทุนเองก็ตามเขาก็จะรู้ว่าราคาของ property ใน segment นี้
ครับ
สามารถที่จะไปต่อได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับโซนนะครับอย่าง
อืม ครับ
segment high class เนี่ยโซนที่เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์การเติบโตของการเปิดตัวโครงการใหม่ในปี
อืม อืม
2018 มากที่สุดเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่โซนตอนเหนือนะครับพหล
ตอนเหนืออ๋อ
อารีพหลโยธินอารีลาดพร้าวนะครับ
ครับอ๋อ
หรือว่าอโศกพระราม 9 เองก็ตามเนี่ยที่ฮอตที่สุดแล้ว
อืมอันนี้ก็เยอะนะครับ
ก็ segment นี้จะเป็น segment ที่เยอะที่สุด หรือสุขุมวิทเองก็ตามจะเห็นว่าสุขุมวิทมันขยายออกไป
อืม ครับ
นะครับจากตอนต้นตอนกลางปลายเริ่มขยับไปละ
ใช่เริ่มไปแล้ว อืม
ปลายเองเนี่ยก็จะเริ่มขยับมาอยู่ใน segment นี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ในขณะที่ถ้าเกิดเป็น segment คือของ BC เราแบ่งเป็น7 segment นะครับ
ครับ
segment ที่อยู่กลางเมืองมากๆเนี่ยอย่างเพลินจิตชิดลมที่เล่าไปเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็น segment ที่มี Product ระดับ Luxury นะครับมากที่สุดละนะครับในการเปิดตัวเมื่อปีที่ผ่านมาเป็นต้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว
อืม ครับ อืม ครับ
absorption rate นะครับที่ BC มีการ track เนี่ยก็พบว่าทั้ง2
อืม
segment เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีทั้งคู่นะครับ
ทั้ง Luxury แล้วก็แบบ High Class
แล้วก็แบบ high class นะครับ
แล้วใน7โซนนะครับอย่างที่คุณอาร์ตบอกไปว่าใน7โซนในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ทาง
ครับ
BC มีการแบ่งมาเนี่ยโซนไหน
ครับ
demand เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ demand จริงๆ
อืม
จะสอดคล้องไปกับ supply นะครับที่เปิดขึ้นมา
อืม
supply ที่เปิดขึ้นมาน้อย demand ก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ
อืม อืมมันจะแย่งกันนิดนึง
จะนิดหนึ่งนะครับมันจะล้อกันไป
ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
2018 เนี่ย โซนที่มี demand หรือว่า absorption rate สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 86%เนี่ยเป็นชิดลมเพลินจิตนะครับ
อืม อ๋อ Luxury นะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่า supply มันมีไม่มาก
ครับผม
แต่ว่า supply มีไม่มาก demand
อืม
มีความต้องการมาก
ก็มากขึ้นครับ
มันก็จะสูงนะครับโซนต่อมาเป็นโซนใหม่ที่กำลังฮอตเลยนะครับรถไฟฟ้าจะเสร็จ
อืม อืม
Q3 ปีนี้ละนะครับส่วนต่อขยายสายสีเขียว5แยกลาดพร้าวนะครับ
อืม ครับอืมไปทางนั้น
โซนนี้เราพบว่า absorption rate อยู่ที่ 83%นะครับของโครงการที่เปิดใหม่ในปีที่แล้วก็อันดับ2นะครับอันดับ3ก็จะเป็นอโศกพระราม
อืม ครับ
9
อ๋อนั่นก็เยอะเหมือนกัน
ก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับก็ทั้ง
ครับ
3 โซนนี้เป็นโซนที่มี demand สูงที่สุดครับ
ครับแล้วถ้านอกจาก3โซนที่คุณอาร์ตบอกเมื่อสักครู่นี้มาเป็นโซนสุขุมวิทบ้างครับตอนนั้น
ครับ
demand เป็นยังไงบ้างฮะ
สุขุมวิทเป็นโซนคลาสสิกนะครับที่ฮอตตลอดกาลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัว
ครับ อืม
demand เนี่ยเรา track มาอยู่ที่ประมาณสัก 73.9%เป็นเพราะว่ามีสุขุมวิทตอนปลาย
อืม ใช
ที่มีโครง่การเปิดตัวใหม่เยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาโฟกัสไปที่สุขุมวิทตอนกลาง
ครับ อืม อืม
นะครับจะพบว่ามี demand มากกว่า 80% เหมือนกันนะครับ
อ๋อก็เป็นโซนสุขุมวิทโซนเอกมัยทองหล่อโซนนั้น
ใช่ใช่เลยครับยกตัวอย่างอย่างทองหล่อนะครับปีที่แล้วก็เป็นเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ อืม อย่างเอกมัยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโซนหนึ่งที่ค่อนข้างฮอตเลยอยากให้คุณอาร์ตช่วยลองเจาะลึกนิดนึงครับว่าโซนนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับก็เอกมัยเนี่ยจริงๆผมแยก Data ของเราเนี่ยจะ track เป็น 1 กิโลเมตรจากสถานีรถไฟฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วความคลาสสิกของมันคือมันก็จะ
ม
cover ทองหล่อด้วยพอสมควรเพราะฉะนั้นคนที่
ใช่ครับ
compare กันในการที่จะซื้อคอนโดเอกมัยเนี่ย
อืม อืม
ก็จะหนีไม่พ้นที่ต้อง compare ทองหล่อด้วย
ครับ
นะครับ Data เราพบว่าโครงการเปิดใหม่นะครับปีที่ผ่านมา
อืม
2018 เนี่ยมีราคาเฉลี่ยที่ 227,000 บาท
อ
ต่อตารางเมตรเข้าไปืแล้วนะครับ
ม ครับ
ในขณะที่ resale price เนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบ 200,000 นะครับประมาณ 195,000 ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง200,000 ครับ
200,000 เพราะฉะนั้นความฮอตของเอกมัยในปีนี้
อืม อืม
เราคาดการณ์ว่าจะมีโครงการเปิดใหม่ที่แพงขึ้นไปอีกนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วโครงการที่มีราคาประมาณสัก 200,000 บาทเนี่ย resale เนี่ย
ครับอืม
ก็น่าจะไปได้ดีนะครับ
อืมก็น่าจะเป็นที่จับตามองของคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในย่านนั้น
กว่าปีที่แล้ว ครับก็น่าจะมองมาที่
ครับ
resale เป็นหลักละนะครับ
อืม ครับผม
ครับผม
แล้วถ้าอย่างผมนะครับคุณอาร์ตถ้าอยากจะมองหาคอนโด
ครับ
resale สักที่หนึ่งผมควรจะเลือกอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับงั้นผมยกตัวอย่างเอกมัยโซนเดิมนะครับ
อืม
ว่าคือสมมติคนมอง resale แล้วเพราะรู้ว่าราคา
ใช่
resale มันถูกกว่าราคา
อืม
new project พอสมควรเลยนะครับเราก็จะถามความต้องการก่อนว่าคุณต้องการที่จะพร้อมอยู่เมื่อไหร่
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะแบ่ง
อืมครับ
segment ของคอนโดมิเนียมที่เสร็จแล้วนะครับว่าเป็นคอนโดที่พร้อมอยู่เลยตอนนี้
ครับ พร้อมอยู่หรือเปล่าอา
นะครับอาจจะกำลังโอน เพราะว่าช่วงที่กำลังโอนเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่
อืม ตึกเสร็จแล้ว
ตึกเสร็จแล้วนะครับแล้วมีคนที่
ครับ
invest นะครับ
อา
เขาอาจจะไม่พร้อมโอนแล้วก็ต้องการขายต่อ
ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เป็น resale ประเภทที่ฮอตมากๆนะครับเพราะว่าจะมีการขายราคาที่อาจจะมีตั้งแต่กำไรน้อยไปถึงมาก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
การที่ปรึกษาเราเนี่ยเราก็จะ
อืม
บอกได้ว่า type ไหนที่กำไรอาจจะไม่ได้มากนักนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดี
ครับ อืม
ของแต่ละชั้นแต่ละตึกแต่ละโปรเจกต์เนี่ย
ครับ
เราก็พาไปดูได้
อื
นะ BC จะพาไปดูของจริงนะครับ
ม ขอพาไปดูห้องจริงๆเลยเพราะว่าตึกเสร็จแล้วนี่ใช่ไหมครับอืม
ไปดูห้องจริงๆเลยใช่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น resale ที่ถือว่า timing ที่ฮอตที่สุดละในการหาซื้อ
ครับ
resale นะครับ
อืม
step ต่อมาคือถ้าเกิดลูกค้าบอกว่ายังไม่พร้อมอยู่นะครับ
อืม
ขอเวลาก่อนนะครับเราก็จะมี
อาจจะอยากดาวน์สักช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ผ่อนต่อไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะกู้แบงก์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
เราก็จะมีโปรเจกต์ under construction นะครับคือโปรเจกต์ที่อาจจะสร้างมาแล้ว
อืม
2 ปี
อืม
นะครับ1-2 ปีคือเปิดตัวมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับภายในระยะเวลา
ครับ ครับ
3 ปีที่ตึกยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
นะครับตึกเหล่านี้ก็อาจจะยังขึ้นไปดูไม่ได้จริงๆนะครับแต่เราก็มีdetails
อืม
information ทุกอย่างที่ developer launch ไว้
ครับ
แล้วบางที BC เป็นคนขายให้ตั้งแต่แรกด้วย เราก็จะมี property เหล่านี้เยอะพอสมควรในการที่
อืม
recommend
ครับ
นะครับที่เหมาะสมที่สุดกับความต้องการของลูกค้านะครับ
อืม อืม
แล้วก็ segment สุดท้ายเลยจะเป็น
ครับ
segment ที่แบบพร้อมอยู่จริง ๆ เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอาจจะสร้างมาแล้วระยะหนึ่ง
โอนไปแล้วอะไรอย่างงี้ไหมครับ
นะครับ โอนไปแล้ว
อ๋อ
สร้างเสร็จไปแล้วระยะหนึ่ง
สร้างเสร็จไปแล้ว
ก็คือมีการโอนไปละ
ครับ
ที่กรมที่ดินเป็นอันนี้เราเรียกว่าคอนโดมือ
อืม
2 อย่างแท้จริงเลยนะครับคือเป็นการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์
ครับผม อื
ครอบครองที่กรมที่ดินนะครับ
ม ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายทางภาษี ซึ่งเซลล์
อืม
ทาง BC Property Consultant เนี่ยจะเป็นคนแนะนำในเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็ ครับ อืม
segment ตรงนี้เราก็จะแบ่งระดับ การสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาเป็น 1 ปีนะครับ1 ปีถึง
อืม
3 ปีหรือว่า 3 ปีขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถพา ลูกค้าทุกท่านเนี่ยไปดูได้จริงๆ
อืม
ทั้งทุกตึกเลยนะครับว่าห้องที่ฝากไว้เนี่ยของจริงเป็นยังไงนะครับ
อืม ครับ
ราคาก็จะต่างกันครับ
อืม
คือโครงการที่เสร็จมาแล้วนานหน่อยราคา resale ต่อตารางเมตรมันก็จะถูกลงมา
อืมใช่
ครับเราก็จะมีการเก็บ Data ไว้ทุกโครงการ
อ
ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลยเพราะราคามันจะมีการปรับทุกๆปีอย่างเอกมัยที่พี่กล่าวว่า
ื ม ครับ
New Project ปีนี้
อืม ครับ
มาแน่นอนอีกหลายโครงการใช่ไหมครับพอราคาขยับสูงขึ้นไปอีก
อืมใช่ ครับ
ราคา resale ก็อาจจะขยับตามได้นิดนึงก็จะมี
อาขยับ
gap อันนี้เป็นช่องว่างในการลงทุนคอนโดมิเนียมเหมือนกัน
อืม อ๋อครับ
นะครับเพราะมันจะมีราคาที่ขยับขึ้นทุกปีครับ
ครับผมแล้วถ้าสำหรับคนที่กำลังมองหาครับคอนโด resale การที่เขาไป search หาตามพวกเว็บบอร์ดต่างๆกันด้วยตัวเองนะครับกับการมาปรึกษากับทาง
ครับ
BC เนี่ยแตกต่างกันยังไงครับคุณอาร์ตครับ
ครับ คือ BC เนี่ยเราเป็น โบรกเกอร์นะครับที่มี
อืม
properties เนี่ย cover ทั้งกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะ initial นะครับ finding information from website เนี่ยเป็นการดีนะครับคือหาข้อมูลเบื้องต้นดูรีวิวนะครับอย่าง
อืม ครับ อืม
ThinkofLiving เนี่ยก็ดีมากๆนะครับ
อาครับ
แต่พอถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจเนี่ยคุณต้องการ database
อืมใช่
คุณต้องการ information ที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับซึ่ง BC เนี่ยเราเชี่ยวชาญเรื่องของการแนะนำโครงการด้วย
อืม
Data นะครับ
อ๋อครับ
เราแนะนำให้คนลงทุนเนี่ยหรือว่าซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองก็ตามเนี่ย based on database นะครับ
อืม
ราคาที่เหมาะสม
ครับ
ราคาที่มันจะถึงเวลาคุณจะขายมันจะไปต่อได้หรือคุณจะลงทุนเพื่อปล่อยเช่า
อืม อืม
มันได้ยิวที่เหมาะสม
อืม
database พวกนี้อาจจะ หาตาม
ใช่
ออนไลน์ไม่ได้
ไม่งั้นเราต้องไปเปรียบเทียบกันเยอะมาก แต่ว่าทาง
ใช่ครับ
BC เนี่ยมีข้อมูลเหล่านี้ครบอยู่แล้ว สามารถจะแนะนำคนที่กำลังมองหา
ใช่ครับ
คอนโด resale ได้เลย
ครับครับอันนั้นก็คือความแตกต่างนะครับก็ของระหว่างการมาเองกับปรึกษา
ครับ
BC ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือ BC สามารถพาไป
อืมโอ้ไปดูได้เลย
ดูโครงการ ได้หมดเลยทุกโครงการนะครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตนะครับที่มาให้ข้อมูลในเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ให้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณบริษัท
ครับ
Bangkok Citismart ด้วยนะครับและกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ใหม่กับ THINK's Update นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ